สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Funky Friday นะครับ วันนี้อยู่กับอ่าพีบ๊อบนะครับ แล้วก็พีเทลนะครับผม เย้กลับมาอีกแล้ว
เยอะ
กลับมาแล้วนะครับ
กลับมา
Welcome back นะคะ
กลับเกม
แบบหลังจากหายไปนาน
Funky Sunday
ฟังกูครับฟังกูไฟดีครับ
ฟังโกฟังโก Sunday วันนี้มีโค้ดใหม่นะครับ
ฟังกู
Funky Million นะครับ เป็นไมโครโฟนนะครับ นี่เลย อะไรไมโครโฟน
ไปกลางๆนะฮะไปกลาง
มาเนี่ยมาเดี๋ยวมาเขียนกันเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะ
ปาเต้แลนเทิร์นนะคะ อือ ปาเต้แลนเทิร์น
มา
ปาท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาถึงสองท่ากันเลย เยอะมาก
นั่นก็คือท่า เอ่อ ท่าเยอะมากครับ map เยอะมาก mod ก็เยอะ แล้ว mod ที่ไม่รู้ไม่รู้จักหมดเลย นี่ไง อ๋อ นี่ไงเป็นโคมไฟ เป็นไมโครไฟ
ๆไปโคมไฟ
เกียงคุณตะเกียงแลนเทิร์น <chuckles>
มีท่าสองท่า
ยืด
ไม่ต้องพูดมากทำเพลง มาเล่นกันเลยดีกว่า
มันเล่นกันเลย
มา ท่าแรกเลยเนี่ย
โอ
พังกี้พาย
้
ท่าอะไรก็ไม่รู้
เออ
มาเลย
ไว้แป๊บนึงนะ ผมขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึงเดี๋ยวถือว่าเป็นการ spoil ไม่เอาไม่เอา
อันนี้อะไรเนี่ยอัปเดต
อ่า
RetroSpecter อันไหนมันอัปเดตมั้งวะ ไม่รู้เลย
มันมัน
mod ไหนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้อะ
ผม
ไมนัทเวอร์ไมนัทวีคเคยเล่นไปแล้วปะวะ ไม่รู้จำไม่ได้เลยอันนี้มันมันนานมาก นี่มี mod อะไรอัปเดตก็ไม่รู้เนี่ย
ไอแซค
นี่นี่เพลง
พิงกี้
นี้
My Little
พาย
มามั้งเพลงนี้
Pony ก็มาเนี่ย ไอ้ mod ไอเนี่ย
เพลงกิมพาย
พิงกี้พาย
โอ้ map เต็มเลย
อย่างวะ
นี่ไง Retro Station Stadium ดิ Station สถานี
อ้าว
โอ้ อะไรเนี่ยเชี่ยท่าฮาอะไรเนี่ยโอ้ย
น่าเกลียดอะน่า
กูกลายเป็นนี่อ๋อ นี่เป็นท่าของโพนี่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ท่าโคตร
ทำไม โอ้ถ้าทำไมแบบ
<chuckles> หมดกัน <chuckles> ความเป็นมนุษย์
หมดเลยความเป็นมนุษย์หมดเลย
ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่มนุษย์แล้ว ผมกลับไปเป็นลิง
<chuckles>
มุ้งกลับไป
My Little Pony นะ
กลับไปเป็นมุ้ง
วิวัฒวิวัฒนาการย้อนย้อนย้อนกลับ
เดี๋ยวนะ
เอาที่สาวอะ อะไรเนี่ยบล็อกซีจิว
อันนี้ท่านี้เท่าไหร่วะเก้าร้อยกว่าพอยอะ
เก้าร้อยห้าสิบ
แพงชิบหาย
เก้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเพลง
รอตอนอัปเดตหน้า ไอ้สัปดาห์หน้าให้มันลดราคาดีกว่า
โอ้ถ้าเกิด
เพลง
ถ้าเกิดคุณซื้อนี่นะ คุณซื้อท่าท่าใหม่แอร์พันสองอะผมบอกเลยว่ามันจะไม่คุ้มกว่าเดิมเว้ย <chuckles>
แต่ผมต้องยอมซื้อเพื่อมาอัดให้ทุกคนดู
ใช่
รีวิวว่าคุณบานันรวยมากเลยห้าหมื่นห้า ห้าพันห้าร้อย
ไม่คิดว่ามันจะอัปเดตอะ
เออ ไม่คิดเลยอะ ปีนี้มันอัปเดตโดยที่แบบ
ช่วง
อยู่ดีก็อัปเดตแบบช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียน
โอ้ โอ้ ตลอดเลยคุณบาส
อัปเดตได้ถูกเวลาจริงๆแหละ
แต่ถือว่าก็เป็นเรื่องดีนะ
เรื่องดีมาก
อย่างน้อยไม่อัปเดตตอนเรียนอะ
ผม ผมผม
รอไปแล้วสามตัวอืม
สองตัวนะครับ
รู้สึกว่าเหมือนฝั่งผมโน้ตจะเยอะกว่าปะ
นะ
ผมดูโน้ตไม่ได้ดูโน้ตฝั่งตรงข้ามไม่ได้ต้องโฟกัสโน้ตตัวเอง
ใช่โน้ตโน้ตฝั่งผมจะเยอะกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่อาจจะเท่ากันแต่ว่าฝั่งผมเริ่มต้นมามันจะมีได้เยอะกว่า
ใช่ช่วงแรก
หลังๆ บี เอฟ
พาห้าตัวครับ
เท่ากันครับพี่ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเป็นเวลา สองสัปดาห์เต็ม
ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้ว ล่าสุดวันอาทิตย์อะวันจันทร์ไม่ได้เล่นเลย
สองสัปดาห์ ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ อ้าวมีคนจะไปชายหาดนะ
แต่งธีมชายหาด
ใช่ครับ เป็นจริงใช่แล้ว โอ้แหลกไอ้เหี้ย frame rate drop อย่างสูงเลย
นี่แค่นี่แค่นี่แค่นั่งบนลำแค่แค่แค่ยืนแค่นั่งอยู่ตรงนั้นอะ
มาเลย
เกมเรียน
มัน
ตอนเล่น
ไม่ดรอปด้วย
แหลกมากเลยใน
นี่ก็แบบไม่คิดเท่าไหร่แล้ว
ในในในจอผมคือโคตรแหลกเลยอะ frame rate ที่แบบเหมือนยี่สิบเลย
รู้สึกว่าเขาน่าจะอาการหนักมากตอนนี้
เมื่อก่อนนะจะเล่นก็เล่นได้นี่แต่เดี๋ยวนี้หลังๆเกมแม่งแบบทำให้เราแหลกขึ้นเรื่อย
อู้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 
นั่นนั่นโอ้โห
โอ้ อู้
ๆโอ้ยหายไปแล้ว
คุณบาส คุณบาสเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นอะไรขึ้นไปบนนู่นเลย
ลอย
ท่าต่อ
แหลก
ฟ้าไปแล้ว
ไปท่าไอเนี่ยอะไรอะท่าอะไรสักอย่างตัวละครเกมแล้ววะจำไม่ได้แล้ว
แหลกแบบ โอ้โอ้แหลกอีเคอีคิวแหลกแก่เกมกลางเอ้าไอ้เหี้ยแหลกชิบหาย
โอ้ โห
นี่อะไรนะมอสมอสอะไรก็นี่ไอมอส
เขาดูสู้ชีวิต
ไอ พี เอส ไอนี่น่ะไอท่านั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยผมสู้ชีวิตมากเลยตอนนี้
คือชีวิตเหลือเกิน
โอ้เพลงอะไรวะเนี่ย
โอ้ยท่าที่สวยว่ะ เป็นมีปีกด้วย
แล้วปีกปีกมันดูมัน ปีกมันดูแปลก
โอ้โหโน้ตเยอะ เอาเผลอเผลอเผลอพลาดเฉย
ๆโน้ตโน้ตเยอะแต่ในจอผมคือแบบแทบไม่เห็นโน้ตเลยคือไม่เห็นไม่เห็นโน้ตเลย
แหลกเกิน กระตุกเกินไป
แหลกเกินไป
ไม่ใช่กระตุกอะแหลกเลยอะ
เฟรม แหลกคือแหลกทั้งสองทั้ง ping ทั้ง frame rate
รู้สึกว่าชอบท่าเก่าๆมากกว่าท่าใหม่อีกนะ
กอเก่า
เออท่าเก่าๆอะ มันเกมทำท่ามาก็ ไม่รู้ดิ
วิวัฒนาวิวัฒนาการย้อนหลัง
เมื่อก่อนเกมฟังเดี๋ยวนี้เกมฟังกี้สามสัปดาห์อัปเดตทีทำไมท่ามันเป็นอย่างงี้
เกมเนี้ย เอาตัวไม่โหลดด้วยเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ตัวคุณไม่โหลดอะ
ใช่ตัวกูไม่หลุด เพราะว่าฟังกี้ฟังกูมันมัน มันเกมแบบ ต้องสู้ชีวิตอะเกมฟังกูชีวิต
ฉันรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ กับโน้ต
ถ้าถ้าถ้าโน้ตบุ๊กคุณ กันเกินไป ที่จะเล่นฟัง
โอเค
แต่ก่อนเล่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 นได้สบายนะฟังกูในโน้ตบุ๊กฟังแต่ก่อนอะ เราไม่รู้ พวก ไอ้นี้
อ่าเกือบแล้ว เกือบแล้ว
ว้าว หนึ่งตัว <laughs> ว้าวหนึ่งตัวเชื่อน
หนึ่งตัวได้ไงยังไงได้ไง แต่ไม่ใช่ไม้อะเป็นตะเกียง
มันมันเหมาะ ใช่มันเป็นตะเกียงไงคุณผมถึงบอก ไม่เหมาะกับท่าแบบนั้นอะ
ผม
ท่าที่แบบโยกไม่เยอะอะถ้าถือเฉยๆอะ
เอออืม โอ
โอ้คิดถึงจังเลยโน้ตอย่างงี้
้
อ้าว ฝั่งคุณไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งผมนี่ไง <laughs> เอาละค่ะสามตัวแล้วนะ
โอ้
สี่ตัว
สามตัวยังสอง คิดดีแล้วคิดดีแล้ว
โอ้ กูคุยคิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้วโอ้โห โอ้โหสามเต็มเต็ม
เป็นเรื่องราวดีๆเวอร์
โอ้โอ้โอ้ frame rate สิบห้า frame rate สิบห้า
เรื่องราวดีๆเวอร์
โหโน้ตเยอะมาก
frame rate สิบห้า โห
ไม่ชินเลยอ่ะเอาจริงไม่ได้เล่นนานเนี่ย
เกลไม่ชินเลย ไม่ใช่โน้ตแบบนี้มาก่อนไม่ไม่ใช่โน้ตแบบนี้
ยังสองยังพลาด ยังพลาดสองตัวอยู่อ่ะยังพลาดสองตัวอยู่ เว้ย
โอ้โหเริ่มอะ
ท่าสี่
โอ้ยแค่เท่านี้กูขอตาย
ตอนนี้นรกมาก
ยัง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 ไม่ถึงเท่านั้น
ไม่แบบสำหรับผมคือแบบ
ไกลแล้วอะไกลนี้ก็ถึงแล้วท่อนนรกฉัน นี่เดียว เนี่ยนะโน้ตเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยจำไม่ได้อะ
เอ๊ะ
ใช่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 เป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ อู้ฟูคอมโบอยู่ยังฟูคอมโบอยู่
เออนี่แหละ
แล้วก็
เย่เย่เย่
โอ้
จะผ่าน
เย่เย่เย่หกตัวแล้ว
เฮ้ยยังฟูอยู่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ โอ้โอ้
I hate Jack Note this song
โอ้โอ้โอ้คอมคอมค้างอีกนิดหน่อย
แจ็คแจ็คแจ็คสันติน
คอมค้างนิดหน่อย
มาแล้วไอ้เหี้ย
ผมเชื่อว่าต้องมีค้าง
มาแล้วครับพี่น้อง
ยังยังไม่ค้างยังไม่ค้างยังไม่ค้าง
แล้วโชว์แปดสิบตัวโพส
นี่แหละไอ้ท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละจำได้จำได้ท่อนนี้แหละ โอ้ท่อนในตำนาน
มาแล้ว
ยังไม่ค้างยังไม่ค้างยังไม่ค้าง คอมกูยังไม่ค้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมพลาดผมพลาดเพราะ ตอนละหนึ่งท่อนละสองถึงสามตัวเมื่อกี้
คอมคอมยังไม่ค้างคอมยังไม่ค้าง
ท่อนละสามตัว
สิบ สามห้าตัวแล้ว
ทำได้ เฮ้ยผมพลาดน้อยกว่าคุณฟ้าแล้ว
ผมคาดเก้าสิบแปด
พี่บอกทำได้
เอออีอีอย่างเนี้ยอ่า ทีละนกค้างไปก่อน เดี๋ยวมันก็ค้างฟัง อย่าว่าเลยนก
ผมต้องทำลายสถิติตัวเองเว้ย <chuckles> ไม่เกินห้าสิบตัว
เย้
โอ้ my
เฮ้ย
นกไม่ค้าง
gosh หกสิบหกตัว
เฮ้ยคุณบ้านผมทำได้ ผมทำได้สี่สิบหกตัว
เฮ้ย ได้ไงฟังอแฟกแล้วนะ
<laughs> สี่สิบหกตัว <laughs>
เชี่ยได้ไงวะ ไม่ธรรมดา
เขาชินแล้วแล้วผมก็ไม่เคยได้เล่น
ดู
ฝังโกเลยแบบเป็นเดือนแล้วผมก็ไม่ชิน
เชี่ย อัศจรรย์ยิ่งนัก
หักนิ้วตัวเองไป
ผมไม่ชินกับเพจบ็อกซ์ครับ
วีเป็นห้าง
อ๋อ อ๋อวีห้า
ลิขสิทธิ์ไอเชี่ย
ลิขสิทธิ์
มีเปล่ามีเปล่าไม่รู้
เชีย
เพลงนี้ไม่เคยได้ยินด้วย
แต่ทำไมเสียงอันนี้แบบแบบ
ชิรุมิรุแม่งมีเพลงด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้น่าน่าจะลิขสิทธิ์แล้ว
เฮ้ย ไม่เป็นไร พูดแทรกทั้งคลิปอะเอ็มเพลงอะไม่มีปัญหาหรอก
เออ เพลงนี้มันคุ้นมากเลยท่อนแรกงานเนี่ย
เย้ โห เสียงดังมากครับพี่
เป็นจริงนะครับ
นี่คือลูนา เอาอีเคียนี่พูดเลย
เสียงดังมาก perfect match คณิตศาสตร์ที่แบบ perfect อะ เพลงอะไรของแม่งวะ
นี่ นี่นี่คือลูนาติกใช่ไหม
นี่โรนี่ลูนาติกเหรอวะ ผมว่าในมอดอะ ในมอดจริงน่าจะมีโน้ตพิเศษ เหมือนชิรุมิรุอะ ไม่น่าง่ายขนาดนี้
ใช่ใช่ อ๋อมันมันมีเปิดโน้ตตายอยู่อืมก็น่าจะมี แต่อันนี้เราปิดไงมันเลย
เชด
เย้ลำตึง
โอ้โห เพลงเพราะเหลือเกิน ไม่น่าติดลิขสิทธิ์หรอกมีเสียงเป็นบอยเฟน
น่าจะ นะ
อ่า
โอ้ยบีทบ็อก
เป็นไปได้จังใส เมื่อกี้ได้ซิกทุกตัว แต่แต่ไอ้นี่เฉยเลย ตอนนี้ไม่ไม่เอะใจแล้วได้ทั้งโอเคแล้วกูดหนึ่งตัว
ผมกูตัวเดียวได้ไงก็ไม่รู้
ผมได้โอเคว่าผมผมไป ไปมอง
เอาอีเหี้ยได้เอาอีเหี้ยผม
บากับ เอ้ยบากับบากะ
ผมวอกแวกแล้วผมได้สองลิสต์เลยไอ้เหี้ยผมวอกแวกที่ไหนแม่งนกก็มาตลอดเลยไอ้เหี้ยเป็นอะไรกับผมบ้าง
ดูแลไอ้บากะบากะไอ้ ไอ้นมอะ มาจากเพลงนี้แหละ
อีแก่อะไรวะอีเหี้ยกูเกลียดฟังกู
อืม คนเฮดฟังโกะนะคะ
หัวจะปวด
อีอออโปคลิปส์
อ่า
อยากมากเลย
แบบนี้แหละชอบ
ไอ้เวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่น
รถผิดคือแบบรถผิดโอ้โหไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าฝั่ง Boyfriend นั้น ซุปเปอร์จะสนุกอ่ะ
เช็ด
<laughs> บอกเลยว่าซุปเปอร์จะสนุกอะเล่นฝั่ง Boyfriend อ่ะ
รถผิดคือโอ้ my god โอ้โหโอ้โหรถผิด้
โอ my god
<laughs> ไม่ได้จะแกล้งนะแต่อยากให้รถ
เอา โน้ตโผล่มาอีก
โอ้ไออย่างนี้
โฮ้ยโน้ตอะไรเนี่ย ยิ่งกว่ามันเนี่ยแล้ว
เออใครแกล้งบาสไม่มีใครแกล้งพี่บาสไม่มี
แกแกล้งผมเลยครับ คุณแกล้งผมใช้มือไล่
มัน มันมันก็เป็นโน้ตโน้ตโน้ตเดิมนั่นแหละแต่แบบมันจะยากขึ้นตรงที่
เออโน้ตเดิมนั่นแหละ
เอาเอา mechanic มา
แบบ
เยอะขึ้น
ยี่สิบตัวแล้วครับพี่น้อง
อืม
สู้ๆค่ะ
โน้ตเชียร์มากมากเลยค่ะโอ้ไอชัด
กำลังใจ <laughs> ไอ้ฉัด
อยากอะไรวะ
<laughs> ไอ้ฉัดนะ
ผมดูไม่ออกผมดูไม่ออก โน้ตแม่งมันติดกันสองตัวข้างในผมดูไม่ออกติดเกินไปอ่ะ
เออเออสองตัวแล้วนะคะ เนื่องจาก
โน้ตซ้อนเหมือนไอ้สมัยก่อนที่เป็นไอ้ไอ้เพลงนะว่าโมนิก้าโน้ตไอ้โน้ตซ้อนอะ
ตาไปมองอย่างอื่น
โอ้อันนี้อันนี้ซ้อนโคตรเลย แค่มองไม่เห็น
โอ้โห
มองออกแต่มันไม่เห็น
ใครไปให้กด คำไม่เคยกดวะ
ไม่แซนลี่เขากด
เออให้เซลลี่เล่นหมดเนี่ย
เหมือนเหมือนจะทำมาเพื่อฆ่าแซนลี่อะ <laughs> เอาจริงมัดพวกเนี้ย
เซลลี่บอกไอสัตว์
ว่าฆ่าไม่ลง หากูไม่ลงหรอกแซนลี่บอก
ห้าสิบสามตัว
บอกเลยว่าฝั่งนี้ก็กดสนุกฝั่งนู้นก็กดสนุก
ฝั่งนี้นรกกว่าฝั่งนู้นก็สนุกฝั่งนี้นรก
ใช่
แจ็คฮาอะไรวะเนี่ย
<laughs>
รู้
ไม่
เสียงความสิ้นหวัง
ยิ่งกว่าแจ็ค หนักกว่าแจ็คแล้ว
แต่เนี่ยท่อนท้ายชอบมากเลยอ่ะฝั่งเนี้ย
ฟังฉันละ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะ
โอโนเยอะจนแบบผมอยากยอมแพ้อะ โอโอสูตรเพยังจะต้องยอมแพ้เลย
โอ้ย
โน้ตเยอะเพราะเครื่องคุณมันไอ้นี่ยังไงล่ะ
ถึงร้อยไหมเนี่ยมาลุ้นกัน
โอ้ยโน้ตโน้ตเยอะเกินไปโน้ตผมรับไม่ไหวด้วย
เชี่ยโน้ตเยอะเกิน
โอ้เนี่ยเนี่ย
<laughs>
ผมเริ่มค้างนิดหน่อยไอ้เหี้ย
ร้อยหนึ่งละ
แค่ฝั่งนี้ก็เริ่ม
อ่ะผมสิบตัวถ้วนไหมมาดูกันเถอะอ่ะสิบเอ็ดอ่ะ
ห้าเก้าเอง
เจ็ดตัว
ร้อยเก้าตัวกับคอมโบอีกแปดตัวสุดท้าย เยี่ยม
สนุก
เยี่ยม
สนุกสำหรับวันนี้นะครับผีบายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ถือว่าเป็นอัปเดตที่สนุกอยู่พอสมก็ง่ายสนุกเลยโอเคเลย
ติด
อ่า
สำหรับผู้เล่น
เอครับ
เซียนๆอย่างเรานะคนอื่นไม่รู้
เซียนเซียนเซียน
ผู้เล่นใหม่ก็อย่าหาเล่นนะครับเพลงพวกนี้ควรไปเล่นพวกโปรพิโปก่อน
เออไปเล่นโบยโป easy ก่อน
เซียนเซียน อีอีคนเซียนเซียนแล้วเนี่ยโนบุกังอ่ะโอ้โห
โอ้ชิบหาย
<laughs> ชิบหายเนี่ยอย่าผมไม่ใช่ไหม
ขอไว้พอนะคะ
โนบุคัง
นั่นแหละครับ
คนทุกคนแบบ
นั่นแหละครับก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ
ดัน เสียงเจ้านี้
อย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับผม
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ